สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันค่ะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่หมู่บ้านจีนยูนานหรือหมู่บ้านหยุนไหลนะคะ ที่เวลาใครมาปายแล้วก็จะต้องมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะไปชมทะเลหมอกกันที่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ตอนนี้มันยังไม่สว่างดีนะคะ เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณ
อ่า
กี่โมงอ่าประมาณสัก
น่าจะน่าจะหกหกหกโมงอ่ะได้ประมาณหกโมง
หกโมงโดยประมาณโดยประมาณนะพอดีป้าพรดูนาฬิกาไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะคะพระอาทิตย์ยังไม่ค่อยมานะคะคุณผู้ชมคะ ก็ จะเก็บบรรยากาศให้ดูว่า นี่ แสงแสงเริ่มมาแล้วนะคะ ที่ท้องฟ้า ก็จะเห็นหลังคาหมู่บ้านนะคะ อยู่ข้างล่างคุณผู้ชม อันนี้เป็นทีมของเราที่มาใน วันนี้นะคะ
หกโมงครึ่ง
อ๋อหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งคุณผู้ชมไม่ใช่หกโมงแล้วหกโมงครึ่งแล้วค่ะ นี่อันนี้คือบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้เขา ตรงนี้เขาจะมีตัวหนังสืออะไรนะเดี๋ยว เราไป ไปดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็อาหาร อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านตรงนี้นะคะพอดีตัวหนังสือมันน่าจะไม่เห็นอาหารขาหมูหมั่นโถนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ กินมื้อเช้ากันที่นี่ด้วยนะคะอันนี้คือบรรยากาศ ที่เราจะไป ชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะมีทะเลหมอกวันนี้จะได้เจอทะเลหมอกไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศรอบๆท้องฟ้าเริ่มจะมีสีแสงสว่างขึ้นมาบ้างแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะโดยประมาณนะคะคุณผู้ชม อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไป รอทะเลหมอกกันค่ะคุณผู้ชมคะสักครู่ดูซิว่าพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมงด้วยนะคะอันนี้อาซินเขาก็จะพาเราไปอีกที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราตามไป
เดี๋ยวลงมาก็ช่วยอุดหนุนที่จะคนที่อยากซื้อไวน์ก็มีไวน์นะคะ
วายด้วย
อยากซื้ออ่ามีไวน์ตรงนี้นะคะไวน์อาซินไม่มีนะคะ
อ่าวายใครจะซื้อวาย
แล้วอาติมอยู่ไหนร้านอาติมอะ
อาซินอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
ถ้าอยากซื้อไวน์ก็ช่วยซื้อนะคะเช่าชุดก็ชุดละร้อยเดียวนะคะเช่าได้นะคะร้อยเดียวนะคะ วันนี้ขอเป็นคนจีนสักวันหนึ่งได้ไหมคะ ขอเป็นคนจีนสักหนึ่งวันถ่ายรูปได้นะคะชุดละร้อยเดียวนะคะ
ชุดอ้าวใครอยากจะใส่ชุดยูนาน
ถ้าอยากจะใส่ชุดก็ร้อยเดียวนะคะร้อยเดียวนะคะ
เดี๋ยวมันยังมืดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้โล่งๆค่อยถ่าย
ใช่นะคะเดี๋ยวลงมาก็ค่อยมาใส่นะคะ
เออ
ขอให้เราทุกคนใส่แล้วมีความสุขใส่แล้วสวยทุกคนนะคะ
ครับ
สวยแล้วอายุห้าสิบก็ถึงยี่สิบนะคะขอให้สวยทุกคนนะคะ
นัชชาติอยู่ไหนวะ จะให้ใส่ห้องแต้ให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ
เอาขึ้นมาถ่ายข้างบนก็ได้ถ่ายตรง
เอ่อห้องน้ำอ่ะอันนี้อะไรแล้วก็สดต้นเจ๊สด
แต่งเสร็จแล้วแล้วก็สว่างแล้ว
อีไม่หมูไปทางไหนวะ
ส่วนใหญ่อยู่หลังบ้านครับ
อยู่หลังบ้านค่ะคุณพี่คะ จ้า เชิญเลยนะคะ
ใครใครจะชิมชาไหม มีอะไรไหมกินไหมเดี๋ยว
อ่ามาชิมชานะคะชิมชากินได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาชิมแล้วแต่
อ่า เดี๋ยวก็วายหรือว่าต้องการวายอะไรก็ต้องช่วยอุดหนุนนะคะคุณพี่ขา
พี่แดง
ค่ะ ลองมาเที่ยวนะคะ
อาซิลก็จะพาเราไปชม วันนี้เรามีไกด์นะคะ วันนี้เรามีไกด์พาเที่ยว ทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ ถึงแล้วทะเลหมอกหยุนไหล
กรอบนอกนิ่มใน เขาเรียกอะไรนะงา
อ๋อข้าวปลูกงา
กอดนอกงมงาย
ข้าวปลูกงา
กอดนอกงมงาย
อันนี้เป็น อ่า ห้องพัก กางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ
โซนห้องพัก
อืม
ลานกางเต็นท์ของหยุนไหลนะ ทะเลหมอกหยุนไหล
อิจฉาจังจุงมือกันไปเนี่ยอาจารย์ ฮัลโหล
กลัวร่วง
ดีมาก
<laughs>
นะ อันนี้คือเยี่ยมมากจริงๆ
กลัวไหลกลัวไหลไปทับเธอ
คะ
กลัวไหลไปทับเธอ
อ๋อ <laughs>
เขาทำไมเรียกหยุนไหลอ่ะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ หยวนก็คือว่าหมอก
หมอกอ๋อ
ลายก็คือว่าเหมือนกับเอ่อหมอกนี่เหมือนกับว่าลายกับมันน้ำ
อ๋อ หยุนไหลแปลว่าหมอกไหล
อ๋อหมอก
ใช่ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าภาษาจีนก็หยุดไหล
หยุนไหลแปลว่าหมอกไหล ถ้าใครขึ้นมาบนนี้นะคะ
ขึ้นหมดเปล่า
โอ้โหพระพรหอบ
อืม
แล้วแม่คือเอาเอาเป็น
เก็บค่าบริการคนละ <laughs> ยี่สิบบาท ทางมันขึ้นชันนะ เหนื่อย
อ่าค่ะ
ข้าวโพด
ค่ะค่ะค่ะ
เอาเข้าไปเลย
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
พี่เขาบอกคนจ่ายเงินอยู่นี่
ใช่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 
รู้นะรู้
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาค่ะอย่านั่งเราเป็นคน
เออ
โอ้บรรยากาศเหมือนได้ไปเมืองจีนเลยอ่ะ
เหมือนอยู่ มันเป็นเมืองจีนแล้วคุณผู้ชม
จะต้องเอาเอาเอามือ ไม่ใช่เพื่อหมายถึงว่า
ทุกคนต้องซื้อตั๋วนะคะ ยี่สิบบาทนี่
อืม
ไม่มี
อ่าหยิบหยิบให้ดีมันมันมันหยิบไม่ออก
ยี่สิบบาทอ๋อ ภาพก็สวยด้วย นี่
อ่า
ค่ะ นี่ซื้อตั๋วมา ยี่สิบบาท แล้วเราก็มารอลุ้นทะเลหมอกนะคะ แล้วก็ อ่า ดวง
โอ้วิวสามร้อยหกสิบองศาจริงๆนะ
ใช่
เนี่ยบนยอดตรงเนี้ย
เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าแล้วอาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
อืม
สุดยอดเลย
เนี่ยสามร้อยหกสิบองศาจริง
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยเขาลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างดีกว่า อันนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นหลังคา
อ๋อเขาทำไฟ
เริ่มมาแล้วค่ะ ทะเลหมอก นู่น ทะเลหมอกเริ่มแล้ว แต่ว่าแสงอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะ รอลุ้น รอลุ้น รอลุ้นค่ะ
ๆหมู่บ้านข้างล่างนี่คือหมู่บ้านยูนาน
หมู่บ้านยูนาน หยุนไหลอย่างที่เมื่อกี้เจอาซิมบอกนะคะ ว่าหยุนแปลว่า
หมอก
หมอกไหลก็มือหมอกไหล
อ่า
มาอย่างเงี้ยค่ะ
หมอกที่ลอยไหลไปเหมือนสายน้ำ
อืม คนเยอะ
เดินไปเลยเดิน อ๋อทำเป็นชั้นเป็นสามชั้น
อืม อืม จะถึงได้เก็บยี่สิบบาทไง
อืม
ได้ทุกชั้น คุ้มค่ะคุณผู้ชมเสียแค่ค่าค่าเข้ามาแค่ยี่สิบบาท แต่ว่าคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวกับภาพบรรยากาศเนี่ยมันคุ้มมาก แค่ยี่สิบบาทเอง ข้างล่างมีชั้นอีกนะคะ เราจะลงไปชั้นข้างล่างอีกก็ได้ค่ะ แต่ชั้นนู้นไปไม่ได้แล้วค่ะ สุดแค่ชั้นนี้ <chuckles>
จะ อ่าอ่าอย่างนี้เนี่ยอันนะ
คุณผู้ชมคะ เจ็ดโมงห้านาทีนะคะ นะคะ แสงแรกของวันที่ยี่สิบห้า
ไม่ไม่รวม
ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ อันนี้มาชมแสงแรกที่หยุนไหลนะคะ มาแล้ว พระอาทิตย์มาแล้วค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ
โอ้โห ว่าจะไม่ให้ใครเห็นใช่ไหม
นับด้วยนับด้วย
พอขึ้นแล้วก็เร็วมากเลยค่ะ คุณผู้ชม มาพร้อมกับหมอกนะคะ
เลยนึกว่าบ่นอะไร
<laughs> มาพร้อมกับหมอก นี่ ผู้คนก็ตื่นเต้นกันมากเลย
สอดแว่นจี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับไปแก้ให้
นี่แสงแรกนะคะ เริ่มมาประมาณ เจ็ดโมงห้านาทีนะคะ เริ่มขึ้นประมาณ เจ็ดโมงห้านาทีนะคะ อืม ทะเลหมอกหยุนไหล ค่ะ ข้างล่างก็มีบ่อปลา บ่อปลาครับ มีที่กางเต็นท์ด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่จุดกางเต็นท์ โอ้โห ขนาดเมื่อคืนนอนที่ปายนะ อากาศยังเย็นมากเลย แอร์ไม่ได้ใช้เลยค่ะ สิบสาม องศา นะคะ เมื่อเช้า สิบสาม องศา ถ้านอนตรงนี้น่าจะไม่ใช่ สิบสาม แล้วเนี่ย ตรงนี้น่าจะน้อยกว่านะ เพราะกางเต็นท์ตรงนี้เย็นมาก นี่จะเห็นว่าอันนี้เป็น อ่า ในเมืองแม่ฮ่อง เอ่อ ในเมืองปายใช่ไหม ปายหรือแม่ฮ่องสอน
อันนี้อันนี้ เอ่อ เมืองปาย อยู่ในเขตอำเภอปาย แต่ว่าอันนี้คือหมู่บ้านจีนยูนาน
อืม หมู่บ้านจีนยูนาน
อ่า หมู่บ้านจีนยูนาน
เป็ด
กำลังถ่ายทำ
เอ้ยนี่มันยื่นออกมานี่มัน
อ่ะนี่ไงหน้าป้ายว่างแล้วเนี่ย
ปลาเยอะ
เดี๋ยว นี่เลย
ทำขนม
พรจะจับภาพให้ดู เย้ นี่ พี่แดงมาอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้นี่มันหมู่บ้านที่เรามา
อยู่ฝั่งนู้นนี่ ทะเลหมอกหยุนไหล ทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ นี่ เย็นมาก ตอนนี้สิบสามองศา ก็ไม่ถึงกับหนาวสั่นมาก
เอาเอาให้พระอาทิตย์ขึ้นดูสิ
พระอาทิตย์ขึ้นไปพาพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วค่ะ
อาทิตย์ขึ้นแล้ว
<laughs> นี่ เต็มดวงแล้ว
ดวงอาทิตย์
เต็มดวงไปแล้วค่ะ
แสงแรกแห่งปาย
แดดมีแล้วค่ะ แดดเริ่มแล้ว ก็จะสว่างกว่าเมื่อเช้าหน่อยนะคะ โอ้ยเริ่มสว่างแล้ว โอ้แต่ทางขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม นั่งรถประเภทนั่งรถแบบสองแถวขึ้นมานะ เขาเขาไม่ได้ให้นำรถส่วนตัวขึ้นมาได้นะคุณผู้ชม ก็ ทางสูงพอสมควรเลยคุณผู้ชม ทางชัน อ่ะ อันนี้ห้อย รูปหัวใจ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ <laughs> ก็รูปหัวใจแล้วก็บอกว่าร้อยที่บอกรักนะคะ ยี่สิบที่ขอแต่งงาน คุณผู้ชม หวานถ้าไม่มีอ่ะ นี่ก็มีเต็นท์อยู่สองเต็นท์ มากางเต็นท์นอนข้างบนนี้ผมมันจะได้บรรยากาศดีมากเลยนะคุณผู้ชมคะ ว้าว นี่ <laughs> แดดเต็มเต็มค่ะ แค่ประมาณกี่นาทีเองเนี่ย ขึ้นตอนเจ็ดโมงห้านาที ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบนาทีนี่ โอ้โห มาเต็มเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ใช้เวลาห้านาทีเอง คุณผู้ชมก็ อ่ะ มีที่ให้อาหารปลาด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมคะ อ่า ก็พามาชมบรรยากาศคร่าวๆ อ๋อ ต้นไม้อันนี้เขาเป็นบอกว่าต้นไม้แห่งความรักนะคะ นี่ต้นนี้เป็นต้นไม้แห่งความรักถึงมีรูปหัวใจนะคะ ห้อยเต็มเลย เนี่ย มีรูปหัวใจห้อยเต็มเลย อะไรก็ว่าไปนะคะ อืม เยอะแยะ หัวใจร้อยล้านดวง หลายล้านดวง ก็โอเคนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะ แล้วก็เราจะได้ เอ่อ เจอกันบ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ คุณผู้ชม โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณผู้ชม ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ